สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ ยินดีเข้าสู่ช่องบ่าวแหลมพารวยครับผม ครับสำหรับมื้อนี้ครับพี่น้อง ครับจะพาพี่น้องมาตามต่อเนาะครับเนาะ ครับกับลาวพัฒนาชุด 4 ตัวโต๊ดครับผม ครับสำหรับงวดที่ผ่านมาครับผม ครับหวยลาวพัฒนา 4 ตัวเนาะครับเนาะ ครับออก 0543 ครับพี่น้อง ครับ บ่มาครับผม บ่มาเนาะครับเนาะ มาแค่เลขแค่ 3 ตัวเนาะครับเนาะ แต่ว่ากะบ่ได้มาเป็นเลขบนเลยเนาะพี่น้อง เพราะว่าผสมกันมาครับ แต่ว่าเลข 3 ตัวเนาะครับเนาะ ครับกะหลุดครับพี่น้องครับ แต่มาก็คือมาเลข 2 ตัว 2 ตัวให้ 2 หางครับพี่น้อง 30 กับ 50 เนาะครับเนาะ ครับเข้าที่ 05 ครับผม เลขออก 05 ล่างครับผม บนออก 543 ครับพี่น้อง ครับสำหรับพี่น้อง FC ครับผม ท่านใดที่ติดตามครับผมรับชมเนาะครับเนาะ งวดนี้บ่ว่าจะเป็นชุดใดเข้าเบิดครับพี่น้อง ครับหวยลาวพัฒนาที่ลงให้พี่น้อง FC กันเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ครับผมเข้ามาแล้วฝากพี่น้อง FC กันทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ เปิดโชคเปิดดวงครับผมของพี่น้อง FC กัน ก็คือโดยการกดไลค์กดแชร์ให้กับทั้งช่องบ่าวแหลมพารวยครับผม ครับขอบบุญขอบคุณครับพี่น้อง FC บ่ว่าจะเป็นท่านใหม่หรือว่าครับท่านเก่าที่ติดตามรับชมผลงานของบ่าวแหลมมาอยู่แล้วเนาะพี่น้อง ครับขอบบุญขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้อง ครับกำลังใจครับผม ครับก็มาจากพี่น้อง FC ตีงแฮงก็บ่ได้ หม่องนั่งดังออดแอดออดแอดอยู่พี่น้อง <laughs> เอาครับผม อันใดที่มันรบกวนเนาะครับเนาะ ครับสิ่งใดที่บ่มักบ่ชอบบ่าวแหลมต้องขอกราบประทานอภัยพี่น้อง FC กันก่อนเด้อครับผม ครับเพื่อเฮ็ดอีหยังเนาะครับเนาะ ออกไปแล้วมันครับผมเฮ็ดให้พี่น้อง FC ครับผม ครับบ่พอใจหรือว่าบ่มักบ่ชอบเนาะครับเนาะ ครับสำหรับลาวพัฒนาครับผมในงวดที่จะถึงครับพี่น้อง ในงวดที่จะถึง ขออนุญาตปรับนิดนึง หวยลาวครับสำหรับวันที่ครับพี่น้อง มื้อนี้คือวันศุกร์เด้อครับผม ครับวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับนะ ศุกร์ที่ 19 ศุกร์ที่ 19 กันยายน 2568 ลาวพัฒนาครับบ่าวแหลมพารวยครับผม ครับสำหรับครับผม ครับตัวเลขแนวทางเนาะครับเนาะ ครับฝากพี่น้องครับผม ครับใส่พิจารณญาณในการติดตามในการรับชมผลงานกันนำเด้อพี่น้อง ครับสำหรับเลข 4 ตัวครับผม ครับมาเบิ่งกัน 4 ตัวโต๊ดมีตัวใดแน่ เลขมางวดนี้มาแปลกครับพี่น้อง ครับ 155 1575 1575 3555 ครับผม 3575 อ้าว ครับผม เห็นกันแล้วเนาะครับเนาะ มีไผมักไผชอบนำบ่พี่น้อง งวดนี้ครับผม ก็บ่อยากให้พลาด ถึงมันสิเป็นแปลกๆ เนาะพี่น้องเนาะ ตัวเลขครับผม ครับ เลข 5 ก็คือหลายๆ ครับ มา เพิ่นว่างครับพี่น้อง เพิ่นบ่มีการมีงาน งวดนี้ ระวังดีๆ <laughs> มาหลายปานนี้เนาะครับเนาะ ครับ เป่า 55 ทางนี้นะ เอ้ย เข้าทางบ่าวแหลมเลย อ่ะ เบิ่งตัวเด่นกันก่อนพี่น้อง ตัวเด่นนี่ให้เพียงสองคู่สองหางเนาะพี่น้องเนาะ กันอีกครับผม สองหางสำหรับเลขสามตัวครับ สิพยายามจับให้ได้เด้อพี่น้อง เพราะว่าเลขงวดนี้เนาะครับเนาะ <laughs> เลขมันตัวซ้ำกันหลาย จับก็ได้หน่อยหางครับ แต่ว่ามีเด่นให้พี่น้อง FC อยู่ครับผม เด่นก็คือ ครับ 555 เนาะพี่น้องเนาะ ครับผม แล้วก็ 575 ครับ 555 แล้วก็ 575 อ่ะ มีไผมักนำบ่พี่น้อง ครับ มักบ่มักเข้ามาแล้ว เอาอย่างเดียวเด้อพี่น้อง ครับ มักชอบตัวใดก็เอา บ่มักบ่ชอบก็เอาคือเก่านั่นแหละพี่น้อง ได้เข้ามาเบิ่งแล้ว อ่ะ ฝากอีกสองหางเนาะพี่น้อง สำหรับเลขสามคู่ ครับ 157 157 แล้วก็ 357 ปุ๊ งามพี่น้อง ครับ ตัวใดก็งามครับ บ่อยากให้พลาดเด้อครับผม ครับ งวดนี้นี่มาแท้ละครับผม จักตัวใดล่ะสิมา แต่ว่ามาแท้ <laughs> 55 57 เอา เป็นจั่งใดพี่น้องครับ บ่าวแหลมเน้นให้ ก็บ่อยากว่าเน้นดอกพี่น้องครับ เอาจั่งซี้ซะ <coughs> เลขสองตัวนี่มีเพียงสองหาง เอาเบิดสู่โตโลดพี่น้องครับ มี 55 กับ 57 ครับผม วังหันมาคู่หนึ่ง ให้สองคู่มาคู่หนึ่งเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับเลขสามตัวพี่น้อง 357 นี่ก็เป็นเลขที่ถือว่าอาถรรพ์มาบ่อยเด้อพี่น้อง 357 ครับ 575 นี่ก็ระมัดระวังกันดีๆ เพราะว่าช่วงนี้เนาะครับเนาะ บ่ว่าไทยบ่ว่าลาวครับผม มาหาบซ้ายหาบขวาครับพี่น้อง ให้ระมัดระวังกัน สำหรับพี่น้องท่านใดครับผม ครับ มักเลขเป่าครับ งวดนี้เนาะครับเนาะ อย่าพลาดเลข 55 เด้อพี่น้องครับ 55 นี่ครับ พิจารณาครับ จัดกันเลยครับ อย่าลืมครับพี่น้อง อย่าลืมเด้อ เข้ามาแล้วกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำ เพราะว่าครับพี่น้องจะบ่ได้พลาดเนาะครับเนาะ คลิปตัวเลขครับผม ฟันธงของบ่าวแหลมครับผม กับลาวพัฒนาครับ ลงให้พี่น้อง FC กันเนาะครับเนาะ ครับ พี่น้องท่านใดมักท่านใดชอบครับผม แนวทางของบ่าวแหลม ยังบ่ทันกดติดตาม อย่าลืมเด้อพี่น้องครับ กดติดตามให้กับทางช่องบ่าวแหลมพารวยกันนำครับผม ครับ บ่าวแหลมวันนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผม ครับ มีแต่สิ่งดีๆ นำมาฝากมาต้อนพี่น้องเนาะครับเนาะ ครับ ก่อนจากกันครับผม ครับ พี่น้อง FC ท่านใดสนใจที่จะเข้ากลุ่มเนาะครับเนาะ ครับ อย่าลืมแอดไลน์กันเข้ามาครับพี่น้อง ครับ อยู่ในกลุ่มบ่าวแหลมจะมีหวยหุ้นหวยฮานอยเนาะครับเนาะ ครับ ให้พี่น้องได้พิจารณากันครับผม ทุกมื้อเลยครับผม ครับ บ่าวแหลมจะลงให้ครับตลอดเนาะครับเนาะ หวยตัวใดที่อยากได้ครับ นอกเหนือจากที่พี่น้อง หรือว่าบ่าวแหลมลงให้ก็สามารถขอได้ครับผม ครับ เพราะว่าส่วนใหญ่หวยที่ลงจะเป็นหวยที่เขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะพี่น้อง สแตนดาร์ดครับผม ครับ จะซื้อกันอยู่ประมาณนั้นครับผม ครับ แต่ว่าถ้าพี่น้อง FC มาแล้ว มีคู่ใดที่มันแบบว่าเฮาอยากได้แตกต่างจากนั้นไปก็ขอได้เลยครับผม ครับ สำหรับตัวเลขแนวทางมื้อนี้ครับพี่น้องครับ เลข 7 นี่ บ่อยากเว้าดอกว่ามาล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้อง พี่น้องสังเกตเบิ่งดีๆ ครับผม เลข 17 จั่งซี้ก็มี มันเป็นเหมือนเลขวินเด้พี่น้องครับ เลขชุดวินใส่กันเนาะครับเนาะ ครับ 1357 ครับผม ครับ เลขมีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับ แต่ว่าเลข 5 มันมีสามตัวครับ แต่ถ้าสิจับแบบว่ามาวินกันจริงๆ นี่ ถ้าเฮาสิตัดออก ตัด 5 ออกเนาะครับเนาะ แบบวินด้วยเครื่องครับผม เฮาก็ต้อง เฮาสิวินได้แค่ 1357 ครับ นอกจากว่าเฮาจะเลือกให้เขาวินให้แบบหาบบน หาบ เลขหาบกับเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังนะครับเนาะ ประมาณนี้ครับผม ครับ มันก็จะมีให้เลือกครับผม แต่ถ้าเฮาบ่เลือกมันก็จะเป็นเลขวินปกติครับผม ก็จะวินอยู่ในหั้นแหละครับ วินสามตัว วินสี่ตัว วินสองตัวครับผม ครับ ฝากพิจารณากันนำครับผม เข้ามาแล้วมักชอบแนวทางบ่าวแหลมเนาะครับเนาะ ครับ ขอให้พี่น้องโชคหมานร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนกันทุกผู้ทุกคน สำหรับคลิปนี้ครับผม บ่าวแหลมพารวยขอลาพี่น้องไปก่อน เอาไว้พบและเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม